อันนี้เป็นการตกแต่งก็โอเคเพราะว่าเขามีแก้
ได้แต่ถ้าการจัดที่เป็นสัดส่วนกับอันนี้โอเคแต่ถ้าพูดถึงสีหนูชอบจานแรก
อันนี้ ก็จะคัดเหลือแค่เต็มมีนี่50ได้
อ่า
นี่แหละ50ได้ นี่50ได้ ที่เหลือก็เต็ม40ก็จะมี หน้าตาออกมาแล้วนะครับเต็ม50ได้อยู่3กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มอะไรครับเอาคะแนนมาวางไว้เลยครับจะได้รู้ เอาไว้ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเด็กมาหยิบเอา เอา ประเมินขั้นที่2ครับหลังจากประเมินหน้าตาเสร็จแล้ว เราจะประเมินรสชาติครับมาก็ไปเช็คก็เซ็นมาด้วย เก้าอู้มาพร้อมครับ
ตะเกียบใครตะเกียบมัน
ของใครของท่าน
ของใครของท่าน
เอาทีละกลุ่มก่อนนะเอาทีละกลุ่มแล้วก็ พร้อมครับ
เราจะเก็บใส่ช้อน
ชีวิต
มืออาชีพมาก
อาชีพมากค่ะ
จงผู้มืออาชีพ อันนี้ก่อน
เริ่มมาเสี่ยงตายวะตายเป็นตาย
จะรอดไหมวันนี้
ไหนๆก็มาถึงค่ายแล้ว
ดีนะ ดีเลย พรุ่งนี้ถ้ามาทำกิจกรรมไม่ได้ก็แสดงว่าเฮ้ย
เกือบลงเกือบลง อันนี้เดียว โอ้จะครบ10 จานไหมเนี่ยผมไม่น่าจะรอดอ่ะ ไม่เกิน3 จานนี่แหละ นี่หรอ
ส้มตำเด็กต้องบอกคะแนน
แล้วเราผมเรียกพี่เลย โอ้
แซ่บหลาย
เธอถ้าจะต้องไปต่ำนั่นลงพูดมากว่ะ
เห็นแล้วทิ้งเลยโอ้โหเขากินของเราคำเดียวเขาทิ้งเลย เกินโอ้โห สามเก่งเลยเหรอ แต่คนตามอยู่
อ่า ไปตำอยู่แถวโรงเกลือมาเหรอครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงเซี่ยวที่โจงครับ ถ้าสามเส้นแรก ผมเลือกแล้วนะ ไม่น่าจะรอดอ่ะกรรมการยกเลิกไป
ถ้าพรุ่งนี้วิทยากรเป็นอะไรไปก็หมดการอบรมนะคะ
เป็นการวางยา
สิ้นเหรอสิ้นนะ โอ้โห บ้านนี้ปลูกมะขามขายเหรอ สิ้น
อีกนิดนึงก็หมดแล้วอ่ะ
สิ้นเนี่ยสิ้นใจนะไม่ใช่ที่สัจจะ
ไม่ใช่หมดแล้วไม่เดินตัวอร่อยหรือเปล่า ทำไมทำได้อย่างนั้น
โรงงานภูเขียว ภูเขียวขายน้ำตาลเยอะ ดีแล้วนะ
กินอยู่นะอันแรกแต่รสชาติไม่เหมือนกันนะ